สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gacha Rangers นะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลย พอดีผมติดธุระทางบ้านนะฮะ โอเค เดือนนี้เดือนพฤษภาแล้วใช่ปะ เออ โคโลโบนั้นก็ลืมรีวิวตัวหนึ่งเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของรอบนี้กัน คือผมไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะกับตัวรอบนี้ แต่ว่าแบบ เฮ้ย มันก็พอได้เหมือนกัน อ่ะ มีบางคนชอบไปเปรียบเทียบกับมูนแบทบอลนะฮะ เดี๋ยวลองมา skill เหมือนกัน ขัดขวางกันฟื้นฟูต่อเนื่อง ทำให้ศัตรูชะงัก มูนแบทบอลมีไหม เออ ก็น่าจะมี มันสายอะไรพลังเหมือนกันอีก อือหือ สามพันสี่ร้อยนะ ผม มันคงดีอยู่แน่ๆแหละ แต่ว่าต้องลองมาใช้จริงดูสร้าง barrier ห้าวินาที เพิ่มพลังชีวิตห้าร้อยเพิ่ม อ่ะ ก็ ก็ ก็ดีนะฮะ จะ buff หน้าป้อมมาเนี่ย อ่ะ ยังไม่รู้ ต่อต้านการเปลี่ยนสภาพเจมมืด แล้วก็ อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ที่มันมีเปลี่ยนสภาพตัวตลกอะไรแบบนี้ใช่ไหม ส่วนตัวก็ ก็ ก็ดีอ่ะ แต่มันไม่ใช่แบบว้าวมากเนาะ มาดูระยะยืนกันก่อนนะฮะ ไกลไหม พอตัวนะ พอตัว คือมันไม่ได้ไกลมากอ่ะ เออ อ่ะ มาดูตัวต่อไปนะครับ เฮ้ย อ่ะ ปกติใช้ร่างนี้ดีกว่า อลิสกับแมว เพิ่มความเร็วในการเชื่อมต้านทักษะ คือ มีก็ได้นะครับ แต่มัน มันไม่มี damage อะ สายว่องไวควรจะมี damage นะฮะ ก็จะไว้ buff ก็ได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยต่อต้านพายุหิมะ แล้วจะยืนไหวไหมเนี่ย มันเป็นสายว่องไวนะ ก็ ก็เป็นความสามารถที่เก่งนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวบินนี่ว่ะ ขอโทษนะครับ ขอโทษ มันเป็นตัวบินนี่ว่ะ เอ่อ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้านทักษะ ก็อย่างอย่างที่บอกนะ มัน มันต้องเอาไปตีป้อมอย่างเดียว ตัวบิน ใช้ประโยชน์สูงสุดได้แค่นั้นจริงๆ อ่ะ อันนี้คือดี ดีนะ ปั้นแม็กง่ายด้วย ก็ เดี๋ยวรอดู ตัวต่อไป ใส่ไหวพริบ ขัดขวางการผลิตแร่ ยกเลิกอมตะ เหมือนจะเป็นตัวป่วนไหม เหมือนจะเป็นตัวป่วนนะฮะ damage damage เป็น damage พิษป่ะ เออ เป็น damage พิษ เหมือนตัวนี้จะเป็นตัวป่วน เฮ้ย ผมมองว่ารอบนี้มันดีทุกตัวเลยนะ แต่ต้องรอดูใช้จริงนะฮะ โอเค เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า รอบนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ โอ้ มันหมดเพิ่มโอกาสไปแล้วนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ตัวนี้เท่านั้น ตัวนี้เท่านั้นบอกเลย ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้หวังอยู่แล้ว มาไหมมาไหม เฮ้ย ราชินี ในดวงในดวงใจมากเลยเออ ตัวอะไรตัวอะไรเซลลี่เซลลี่ เซลลี่มาหน่อยเถอะเออ มาหน่อยมาหน่อย ฟองสบู่ บอกเซลลี่ได้โคนี่นะฮะสุดยอด มา เราเนี่ยไม่กดก่อนก็ได้อะ อ่ะได้เซลลี่จริงๆนะฮะเซลลี่อะไรก็ไม่รู้ เซลลี่ เซลลี่ตัวกากอีกแล้ว มา นาวิกิโยทิน ไม่เอานะครับ ดูดูดู ดู ผมจะมาเปิด แบบไม่เพิ่มโอกาสเพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้อยากได้มากเท่าไหร่แต่ถ้าได้ก็ดีนะฮะ ฮิเมะ ตอนอยากได้ฮิเมะนี่ไม่ได้เลยนะแต่พอได้มาตัวหนึ่งนี่ แทบแทบจะให้ทั้งแผงเลยอะเออ เกมนี้ไม่ไม่รู้เป็นอะไร คอน ครับ คอนครับ ชึบ ล็อกกี้ชาวในสองครั้งแล้วนะฮะ พิโก้ โอเคเรียวนาต้นไม้โอเคก็คือไปตามระเบียบนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ เดี๋ยว พยายามผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยมากขึ้นนะฮะแต่เดือนนี้ก็ ถ้าถ้าอยากได้ก็ขอให้สุ่มได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ